ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนเยาตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวันรักสั้นหรือไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wanwan Panpleng กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะในช่วงเวลาแบบนี้เช้าๆค่ะ 8:30 น.
ก่อนจากกั นคืนนั้นสองเรา
ถึง 9:30 น.
แนบซบเนาเคล้าคลอพอ
นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จะมีทั้งจิ๊กซอว์และใบเฟิร์นค่ะมาสลับสับเปลี่ยนให้ความบันเทิงกับคุณทุกๆวันยามเช้าแบบนี้นะคะรวมถึงพร้อมกับเรื่องราวผลงานเพลงที่ต้องบอกเลยว่าบางคนอาจจะรู้จักหรือบางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะแต่เชื่อเถอะว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะรุ่นปู่รุ่นย่าตายายเนี่ยจะรู้จักกันดีและก็เป็นเพลงในความทรงจำซึ่งตอนนี้เขาก็มีการนำเพลงเก่าๆเหล่านี้นะคะนำมาปรับให้เป็นปัจจุบันก็คือจะมีศิลปินรุ่นใหม่นะคะยุคใหม่เนี่ยมานำเขาเรียกว่านำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดูสมัยใหม่ทันสมัยมากขึ้นนั่นเองนะคะใครหลายคนอาจจะได้ฟังในเวอร์ชั่นเก่าๆบางคนก็อาจจะฟังในเวอร์ชันใหม่ๆก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เราจะนำแบบต้นฉบับเลยค่ะเป็นเวอร์ชันเก่านะคะกับหลากหลายผลงานเพลงหลากหลายศิลปินมาให้คุณได้ชมตลอด1ชั่วโมงตรงนี้ค่ะพร้อมกับเรื่องราวดีๆมากมายที่นำมาฝากกันทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและเรื่องราวของสมุนไพรและสุขภาพด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันช่วงนี้ชมผลงานเพลงกันก่อนค่ะ
ว่าลำบำ
ก็เลยถือโอกาสเชิญผู้ที่แต่งนะฮะมาร้องร่วมกับผม เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ตรงช่วงกลางเพลง ขอเชิญคนที่เขาแต่งเพลงนี้มาร้องด้วย หากฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความหมายใด ซ่อนในดวงหรือไทย บ่งบอกความในใจ ที่ดวงตา รักเจ้ายังหลีกเร้น ถ้าพบ ดวงจันทร์เปี่ยมรักมา แอบพาลมระมุน ปรบมือให้คุณวิรัตด้วยครับ มา ให้ลีลาสองเรารื่นสรา โอ ความรักนั้นอยู่ไหน ยายจึงไม่เห็น มองหาเช้าเย็นมีพบพาน ใจเอ่ยใจเรา โชดเราหรือนั่น ปล่อยรักนั้นให้เดินผ่านไป
หากฉันเพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความรักซ้อน ซ่อนในดวงฤทัย อาบอุ่นใจสองเราเรื่อยมา
โอ้ความรักนั้นอยู่ไหน ยายจึงไม่เห็น มองหาเช้าเย็นมีพบพาน ใจเอ่ยใจเรา โชดเราหรือนั่น ปล่อยรักนั้นให้เดินผ่านไป ฉันเพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความรักซ้อน ซ่อนในดวงฤทัย อาบอุ่นใจสองเรา เรื่อยมา
โอ้ชี
วิตเป็นสุขล้ำเมื่อเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา นับเป็นบุญ และวาสนา ที่เกิดมาใกล้แม่น้ำนี้เจ้าพระยา ให้ความร่มเย็น เหมือนดังเป็น เส้นเลือดน้องพี่ ให้ความสุขทั้งไพร่ผู้ดีเป็นมหานาทีเป็นมหาน้ำใจ เฮ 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 เจ้าพระยาให้ความรักซึ้งสลัก ไปทั่วเมืองไทยรักเจ้าพระยายิ่งสิ่งใด หนุ่มสาวไทยรักเจ้าพระยา เฮ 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 เจ้าพระยาให้ความรัก ซึ้งสลัก ไปทั่วเมืองไทยรักเจ้าพระยายิ่งสิ่งใด หนุ่มสาวไทยรักเจ้าพระยา เฮ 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 เฮ
เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่เบรกนี้นะคะจิ๊กซอว์มีสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งสถานที่มาฝากกันนะคะต้องบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งที่ที่สวยงามมากๆเลยเราไปถึงพี่ทีมงานเราบอกว่าไปเที่ยวมาแล้วสวยมากๆจริงๆใครที่ยังไม่ได้ไปต้องรีบไปนะคะกับนี่เลยค่ะเกาะไข่จังหวัดพังงาเองนะคะเขาบอกว่าเกาะไข่อยู่ในประเทศไทยมีหลายแห่งนะคะเรียกได้ว่าชื่อคล้ายๆกันแต่ว่าเกาะไข่จะมีอยู่2แห่งล้วนแต่สวยงามเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเกาะไข่ตะรุเตากับเกาะไข่จังหวัดพังงานะคะเกาะไข่ที่จังหวัดพังงาค่ะเป็นเกาะขนาดเล็กอยู่ในอ่าวพังงานะคะมีด้วยกัน3เกาะก็คือเกาะไข่ในเกาะไข่นอกและเกาะไข่นุ้ยนะคะซึ่งปัจจุบันนี้สามารถท่องเที่ยวได้เพียงแค่2เกาะก็คือเกาะไข่ในและเกาะไข่นอกค่ะสามารถดำน้ำดูปะการังได้ทั้ง2เกาะเลยค่ะสำหรับที่เกาะที่นักท่องเที่ยวนิยมเที่ยวและเรียกได้ว่างดงามและสวยงามมากๆก็คือเกาะไข่นอกและเกาะไข่นอกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นเกาะที่มีขนาดเล็กจริงแต่ว่าความสวยงามเนี่ยสวยงามมากๆด้วยโขดหินหาดทรายสีขาวน้ำทะเลใสรอบเกาะสามารถดำน้ำดูปะการังหลากชนิดนะคะมีปลาสวยงามให้คุณได้ชมกันเกาะไข่นอกเนี่ยประกอบด้วย2หมู่เกาะซึ่งมีลักษณะคล้ายไข่ดาวกลางทะเลนะคะมีหาดทรายสีขาวบริสุทธิ์อยู่ด้านหน้าด้วยค่ะเกาะเหมาะกับการนอนอาบแดดบ้างหรือว่าเป็นสีสันให้กับนักท่องเที่ยวในการถ่ายภาพเก็บความประทับใจนะคะเชื่อมต่อไปถึงโขดหินแห่งหนึ่งบริเวณนี้จะเป็นจุดที่เรียกได้ว่าจะมีจุดให้ทุกคนได้ไปดำน้ำดูปะการังกันเพราะว่าน้ำตื้นรอบเกาะแห่งนี้เนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของการบริการค่อนข้างจะสะดวกสบายนะคะใครที่อยากจะไปดำน้ำดูปะการังเนี่ยเขาก็จะมีให้คุณเนี่ยได้ไปดำน้ำดูปะการังกันแบบว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะน้ำนี่ใสเป็นสีฟ้าครามแบบนี้เลยแต่ต้องคอยระวังด้วยนะคะอาจจะมีคลื่นแรงๆซัดบ้างเป็นบางครั้งแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าเวลาที่เราไปดำน้ำเนี่ยเป็นช่วงเวลาไหนแต่ก็อย่างที่ว่านะคะจะมีทั้งคนดูแลเรานะคะให้ความปลอดภัยกับเราตลอดระยะเวลาที่เราเที่ยวเลย โดยเฉพาะใครนะคะที่ชื่นชอบการบริการในเรื่องของอาหารต่างๆนะคะเขาก็จะมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มแบบง่ายๆเก้าอี้ผ้าใบนะคะให้คุณได้แหมเรียกได้ว่าผ่อนคลายกันในช่วงยามบ่ายบางคนไปเล่นน้ำบางคนไปเที่ยวบางคนไปพักผ่อนหย่อนใจทานอาหารอร่อยๆกันที่นี่ได้เลยค่ะเขาบอกว่าเกาะไข่นอกนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เรียกได้ว่าหลายๆคนมักจะไปเที่ยวกันแต่เกาะไข่ในค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเกาะเล็กๆที่ทุกคนก็ให้ความสนใจไม่แพ้กันนะคะนั่นคือที่นี่จะมีหาดทรายสีขาวละเอียดสะอาดตลอดชายฝั่งเลยค่ะรวมไปถึงน้ำทะเลสวยใส รอบๆเกาะนะคะจะมีปะการังให้คุณได้นำน้ำดู ง่ายๆเลยตื้นๆและที่สำคัญเลยนะคะมันจะมีเรื่องราวของสัตว์น้ำมากมายหลากหลายสายพันธุ์ค่ะให้คุณได้ชมกันและที่สำคัญที่นี่นะคะรอบเกาะเนี่ยเขาบอกว่าใครที่อยากจะไปเที่ยวนะคะหรือว่าอยากจะไปพักผ่อนเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของการดูแลคุณตลอดระยะเวลาที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทั้งเกาะไข่ในเกาะไข่นอกนะคะอย่างที่บอกว่า2เกาะนี้นะคะจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันแต่ละปีค่อนข้างจะเยอะและทุกคนที่ไปก็ต้องมีการจองแพ็กเกจบ้างหรือต้องดูในเรื่องของสถานที่บ้างนะคะเพราะบางทีไปสถานที่นั้นเต็ม หรือไม่มีที่พักให้เรานี่อาจจะเกิดการหงุดหงิดได้กลับมาแบบเบื่อมากเลยจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยวแล้วก็ไม่มีที่พักให้อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรวจเช็คนิดนึงค่ะเพราะฉะนั้นการเดินทางไปเกาะไข่ทั้ง2เกาะนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาะไข่ในเกาะไข่นอกเนี่ยเขาบอกว่าจากภูเก็ตสามารถซื้อแพ็กเกจทัวร์นะคะไปเที่ยวที่นี่กันได้เลยหรือแม้กระทั่งใครนะคะที่อาจจะอยู่แถวพังงาก็ไปเที่ยวได้อยู่แถวนั้นอยู่แล้วใช่ไหมแต่คนที่อยู่กรุงเทพของเราเนี่ยก็การเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกอย่างที่รู้ว่าไปที่จังหวัดพังงาก็จะรู้ทันทีเลยว่าเกาะอยู่ตรงไหนเพราะทุกคนจะรู้จักเกาะนี้ดีนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนไปเที่ยวกันแล้วกันเชื่อว่าถ้าไปเที่ยวจะได้เก็บความประทับใจกลับมาทั้งรูปภาพทั้งความประทับใจในใจของเรารวมไปถึงได้พักผ่อนหย่อนใจกันด้วยกับอีกหนึ่งสถานที่ที่เมืองไทยของเรามีให้คุณได้ชื่นชมกันค่ะกับเกาะไข่จังหวัดพังงานั่นเองในช่วงนี้ค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาชมผลงานเพลงกันบ้างดีกว่านะคะเชื่อว่าหลายๆคนรอคอยกันแล้วนะคะกับงานเพลงเพราะๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ค่ะกับแม่กลองของดอนสอนระเบียบและชื่นชมสมรักของดอกไม้ป่าค่ะ
สายชนแม่กลองเหมือนดังละอองน้ำตก ใสดังกระจก เปรียบดังจิตใจเจ้าของ พี่ลอยรักให้ ฝากไปในสายแม่กลองขอเชิญให้น้องครองความรักไว้เถิดนา สายชนเชี่ยวนักแพ้ใจรักจริงของพี่ รักลอยมานี่ดังใจพี่ครวญไฟหา นางนวลขาวผ่องไม่ผ่องเกินนวลแก้วตาเนื้อนวลนวลกว่า นวลนกนวลปลาไหนไหน ปรางกระแสและล้วนโปะล้อม เขาลงอวนอ้อมพร้อมสกัดมัชชาเอาไว้ แม้นพี่เป็นปลาไม่ปรารถนาเข้าอวนของใครพี่จะขออยู่แต ใน อวนใจน้องเจ้าเท่านั้นสายชนแม่กลองน้ำนองสองฟากล้นฝั่ง น้ำใจจงหลั่ง พอได้ประทังชีพฉัน สายน้ำมิอาจตัดขาดออกไปจากกันสายใยสัมพันธ์ขาดกันมิได้หรอกเอ่ย รางกระแสและล้วนโตะล้อม เขาลงอวนอ้อมพร้อมสกัดมัจฉาเอาไว้ แม้นพี่เป็นปลาไม่ปรารถนาเข้าอวนของใครพี่จะขออยู่แต่ใน อวนใจน้องเจ้าเท่านั้น สายชนแม่กลองน้ำนองสองฟากล้นฝั่ง น้ำใจจงหลั่ง พอได้ประทังชีพฉัน สายน้ำมิอาจตัดขาดออกไปจากกันสายใยสัมพันธ์ขาดกันมิได้หรอกเอ่ย
ลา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 ชื่นใดในเท่า ชื่นความรักเราไม่มี ช่ำหวานนานปี ล้นดวงฤดีสุขสันต์ แม้ว่าการผ่านนานนำรักเราไม่คลายสัมพันธ์ ยืนยงเหมือนตะวันเนิ่นนานมิคลา ความรักเรา ดังเหมือนว่าวติดลม ค่าแห่งความนิยมไม่มีเสื่อมคลาย ยิ่งนับวัน พอกพูนรักเรื่อยไป ความรักเพลิดพิไลจะหาใดปา ชื่นใดในเท่าชื่นความรักเราไม่มี สดซึ้งนานปี ล้นดวงฤดีช่ำหวาน เพราะจิตใจเราตรงกันจึงมั่นตราบนานเท่านาน ชื่นชมสมดวงบานตราบวันชีพวา ความรักเรา ดังเหมือนว่าวติดลม ค่าแห่งความนิยมไม่มีเสื่อมคลาย ยิ่งนับวัน พอกพูนรักเรื่อยไป ความรักเพลิดพิไลจะหาใดปา ชื่นใดในเท่าชื่นความรักเราไม่มี สดซึ้งนานปี ล้นดวงฤดีช่ำหวาน เพราะจิตใจเราตรงกันจึงมั่นตราบนานเท่านาน ชื่นชมสมดวงมานตราบวันชีพวา ชื่นชมสมดวงมานตราบวันชีพวา ลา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 ลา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  ลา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 